ช่วงเย็นๆนะครับ ตะวันใกล้จะตกดิน เอ๊ะทำไมมันเอียงๆอย่างนี้กล้องเนี่ย ว้าย ทำอะไรกัน ซื้อมาพังแล้ว เอ้ย ม่างหมดแล้ว นั่น เรียบร้อย สร้างมั่งฐานมันไม่ดีลูกรุ่นนี้นะ เจ้าต้องเอาพานาโซนิก เชื่อลุง ถ่านไม่ดีลูก เปลี่ยนถ่านเลย ให้พ่อไปซื้อเลย บอกว่าเอาพานาโซนิกนะ เชื่อนี่ ไม่ติด ไปข้างในนะครับ ไปดูไอ้ตาโตมันฉาบปูน
แบตหมด ไปชาร์จแบตก่อน แบตเบิด
แบตหมด มาตามหาลูกชายครับ ลูกชายอยู่ไหน
เอาไปลูกนี่
ฮะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เขาป้าแตนกับลุงพลน่ะ
อ๋อ ทะเลาะกันแล้วเหรอ
ทะเลาะกันแล้ว
เอา ใครทะเลาะใคร
มาฮอด มาฮอดก็เล่นพ่อเลยเว้ย
เอาเล่นพ่อ
พ่องมาเลย
อ้าว
พ่อข่อยเด้อ พ่อง
เด้อ คืนนี้ก็เรื่องว่าความฝันเขาฟังอีก
เอาอีกแล้ว ความฝันอีกแล้ว
ถ้าจะหายก็เลยไปเป็นของจองพอดีแหม
ของ
สร้างตัวใหญ่มาไข่ใส่หม้อหนึ่ง
แม่น
ของก็ช่างไม่ใช่พา
แม่ข่อยเด้อนั่นเด้อ
เอ้า แม่ทั้งแม่ทั้งพ่อไปเลย
เดี๋ยวขนาดเรากับสมพรน่ะเราก็ได้
เอ้า
เอาอ้ายข่อยชื่อสมพรเลยพ่อของหนูนะ
สมพรเด้อ
นายสมพรเด้อ คุณจิมไม่รู้จักชื่อบ่
ไม่รู้
เอาป้าแตนก็ชื่อสมพรมาแม่นบ่ซั่น
ผม
เอาอ้ายผมก็ชื่อสมพร
รู้แต่ลาโพ
ไม่ ผู้บ้านนี่จับปูนทุ่งไรเนี่ย
ทางนี้ครับ
ทางนี้บ่
นี่
ไปตรงนี้หมอ
เคยเห็นไป เคยเห็นอันผู้เฒ่าผู้หนึ่ง
กับทางนั้นครับ หน้าทางขวาน่ะ
กล้องนี่สิคือพอบ่เนาะ
เอาอย่าง
ผม
มื้อเช้านี่เป็นคนปูนสามเทื่อ มาเบิ่งกล้อง เอาลืมกดเพิ่นว่า ไม่กดเป็นคนอีกสามเทื่อ ไปกันเด้อเพิ่นว่า
ลืมกดเรคคอร์ด
อันโอ้เนี่ยก็ดีก็พอละแบบ
โอ้ เดี๋ยวก็ลาออกแล้วครับ ผมจะลาออกแล้ว
เลยอะ
หลายหลายอยู่บ่เฮ้ย
โอ้ หลาย โอ้ มาเนี่ยผมจองนะลุง ผมจองนะ พอมาบัดสร้างแต่ภาพ เอาแต่โล่อยู่เพราะมันนั่นอยู่
ไหนก็เอาโล่แล้วไง โล่ก็ได้แล้ว
มันจะเฮามันจะได้โล่เฮ้ย เฮาขอไปเลย เฮาไม่ได้ขออยู่
บ่เอาละ
บ่ละบ่
บ่ได้อยากได้โล่
ลุง ถ้าลุงได้โล่มาเดี๋ยวผมเซ็นให้นะ
เอาไม่ได้ขอเลยลุง
เพราะว่าลุงไม่มีใครเซ็นให้ เดี๋ยวผมรับอาสา
เอาต้องมี
ทำไมจะไม่มี
ต้องมีคนเซ็นให้
โล่ลุงมา ก็ป้าเซ็นโล่ป้ามาก็ลุงเซ็นจบ
โอ้ง่ายแท้
ใช่
อันแล้ว
ตังยายซื้อขนมยาย
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากับผัวกับเมีย
โล่พ่อมาต่อยมาแม่มาต่อยเซ็นจบ
เขาเรียกอัดยายซื้อขนมยาย
เอ้
ฮะ
ย
อัดยายซื้อขนมยายอัดผัว
ตังยายซื้อขนมยายคนว่า
ซื้อขนมเมีย บอก
ไปเรียนมาแต่ตำราอะไรเดี๋ยวนี้
เมืองลาวครับ
เขาเรียกอัดยายซื้อขนมยายมันว่า
อัดคืออะไรอ่ะ
โอ้
อัดคือเงินสมัยก่อนเขาเรียกเงินอัด
สาบไปสาบมากแล้วโอ้
โอ้โอ้สตอรี่ทำเป็นเหรอป้
ลุงเราเป็นผู้สาบ โอ้
เอาก็ยังว่าใครก็พอมันหลายยังวะ
า <laughs> คลิปนี้
มาผมจองนะลุงว่าสันว่า
เจ๊ต่อยเป็นคนสาบ
<laughs>
แม่นบอ
1 2 3 4 5 6
เพราะว่าเจ้าพี่เทพบุคุ้มมูแต่ว่าเราขาดเนียนกิบเลยว่ะ
พอมาแล้ว สร้างแต่ภาพ
นะ
ไปแล้ว
ไปก่อนได้ลุงวันนี้ไปละ
เอาเจ้าว่าวไผนี่
อดี
ว่าสร้างพง
คือบอกพัดลมมาเปิดให้คนข้าง
จริงบ้างไม่จริงบ้างเลย
อ้าว
ในไอ้เหงื่อแตกเหงื่อแตกหรอก
เขาแหงว่าจริงบ้างไม่จริงบ้างนะ ไอ้อีหยังก็จิมิจิมิอยู่เขาแหงเล่นอยู่
ข้างในเหงื่อแตกเหงื่อแตกแล้ว ข้างนอกเย็นบ่อยๆเลย
ไปเล่น
จากช่องไหนดอกจิมิจิมิเอาอีกแล้ว
เจ้าว่าอยากดังบ่
บอ
ดังเลยดีแล้วขนาดเอ้ย
แทนที่สิใส่ซื้ออีหลีโลดสิได้แคปไว้
อ๋อเขาก็ประกล้าเนาะ
กล้าเนาะ
เออจิมิจิมิ
เขาย่านเขายิ่งเจ้าเนาะ
ใช่คนเลี้ยงนิกกี้หรือเปล่า โอ้ย
เขาย่าน เอ้า โอ้ย
เกือบถึงไม่ตาเนาะ
ลอยเว้ย
แค่นี้แค่แตกแค่แตกให้ประตูมาได้ทีแรกจะเปิดประตูออกนั่นเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวป้าแป๊บนึงที่เสร็จแล้วมันจังสิจับเรียง
หูบานพับดี บานพับเธอซื้อยังแล้วเอารุ่นไหน
โอ้ยเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วเสี่ยงเมียง
เอ้ยกันจะถามหาอยู่
บานพับลูกบิดโอ้
โอ้
ยว่างให้ย่างดีพี่น้องเว้ย
ย
เซียงเมียงคืออะไร
ฮะ
ป้าเซียงเมียง
พี่เมย์กับว่าชอบสีเบ้าล่ะ
เซียงเมียงคืออะไร
ตอนเมย์ของทิ้งไข่เตรียมไว้ให้มาไว้ใกล้ๆประตูเรียบร้อยแต่หมู่บ้านนี้
กันบ่เห็นเนี่ยกันถามกันว่าเอา
เซียงเมียงคือศรีธนญชัยไหม
ไปฮอด กูบอกกูบ่อนไปฮอด
เปียงเมียงคือ
ไปวัดจะบอกคือก็ซื้อมา
ในตำรา
ระดับแตนแล้วเตรียมมาพร้อมเรียบร้อย
สมัยนั้นคือคนที่ฉลาดที่สุด
โอ
ไว้เสียเที่ยว
้คนที่ฉลาดที่สุด
โอ้ย
กลับมาเพิ่นก็หายังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าประตูเพิ่นได้แล้วบ่ทันมีบานพับ
กินต้องจักเบิดแล้วแกล้งงู
พี่จิมเอาอย่างนี้หนูสัมภาษณ์พี่จิม
เพิ่นเบิ่งป่าเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเบิดแล้ว
ฮะ
พี่จิมมีความคิดเห็นอย่างไรที่
เอาไว้ตรงประตูพอดีเลยนะคะทุกคน
ลุงว่าพี่จิมเมื่อกี้
มีความคิดเห็นอะไรเฉยครับ
จำบ่ได้จำบ่ได้
พี่
ลุงจิมมี่
จากหูซ้ายไปหาหูขวาครับ
จิมจะไป
ลุงจิมมี่จะย่างปลาใช่ไหม
ผสมปูนอีกไหม
จากหูขวาไปหาหูซ้าย
ลุงจิมมี่จะย่างปลาใช่ไหมโอเคเรียบร้อยเลย
ปลาอะไร
หมายปลาตัวปลานิ่นซื้อมา
ซื้อปลานิลมาเหรอ
เออเขาจะเมื่อยได้เขาจะ
โอ้
เพิ่นสิว่าปลาอะไร
ทำงาน
อ๋อบ่กินข้าว
ไปหา
บ่กินข้าวกินน้ำน้ำมูน้ำพวกเลยบ่
บอเพิ่นเป็นพี่ปอบ
ไปหา กวนแต่คนอยู่บ้านน่ะเนาะโอ้ย
ไม่ วันนี้เรามีนัดกับผู้ใหญ่อยู่ครับ
ไปกวนแต่แม่เนี่ยพี่จิมมี่
กวนแต่เมียอยู่บ้านเนาะ
ต้มไก่ครับวันนี้
ที่ไหนพ่อ
ที่ไร่ภูหลวงอ่ะ
สั่วป้อมบ่
ไปหากินฟรีครับ
<laughs>
หากินฟรี
อิ่มจังตัง
ข้าวฟรี
ข้างไหนเฮ็ดเนี่ยค่ะบ่เฮ็ดแต่มันเมื่อยมัน
อยู่ครบ
มันเหนื่อยครับ
ช่วงเบ้อ
อันไหนมันไม่นั่นเราก็ไม่ทำเราเหนื่อยเหนื่อยก็พัก
ชัดเจนเลยถ่ายคลิปไม่เหนื่อยเหรอ
เหนื่อยครับนี่กำลังจะวางแล้ว
ฮะ
ป้าไอช่องป้าคำใสด้วยนะนี่
โอ้โหส่องปากคำใส
นี่ไงข้างล่างนี่ถ่ายให้เพื่อนนี่ดิ
เราไปใช้แล้วบุกขึ้นบอกเขามา
รับจ้าง
ชวนเพิ่นอยู่เพิ่นไล่สดบ่
รับจ้างเลย
อ้าวโอ้
พ่อได้ค่าเข่าเด้
ยสร้างว่า
พ่อได้กินเข่าน้ำเหล้า
รับจ้างรับจ้าง กิมมี่จ้างบ้างไม่จ้างบ้าง
โอ้
เอ้าพี่จิมมี่แม่คำใสจ้างพี่จิมมี่เท่าไหร่
ข้าวคาบหนึ่ง
ข่าวคาบหนึ่ง คาบเศร้าคาบหนึ่งคาบแรงคาบหนึ่ง
บ่ โอ
คาบเที่ยง้น้ำลง
คาบเที่ยงกินใช่ป่ะ
กินมั่งไม่กินมั่ง
น่ะกินบ้างไม่กินบ้าง
กินบ้างไม่กินบ้างก็โอเคอยู่ได้เนาะ
อืม
วันหนึ่งเผื่อบางวันไม่ได้ถ่ายก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่จิม
ทายซื้อมือ
อดเอา
ทายซื้อมืออย่าว่าว่าทายนั่น
อดเอาครับ
ว่าทายแล้วก็ขาด ซักดินซักงอเท่านั้นแหละ
อ้าวเป็นใส่เดือนหมดลง
ถูกต้องครับลุง ฮะ ถูกต้อง
ป้าโอบอกถูกต้องครับ
เออ
ไปก่อนนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ลุง โอ้
ไปแล้วครับ
นั่นพ่อโอนะ
ครบแล้ว ครบแล้วครับ
แต่ว่าคนอื่นเขาก็ดูเอาดิ
ไปแล้วนะครับ
ว่าตัวเองอ่ะ
นั่งของงานผู้จัดการ
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
พื้นดาว
แม่น
ทำสีบอกไม่เอาไหม
ใครว่าโย
คลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยจิมมี่นะคะ
ของพี่ต้นสตูดิโอ
ไหนป้าเนี่ยป้า จะย่างให้อยู่นะ
อันนั้นบอก
ยังไม่มา
เอาเบอร์มะกรูดหอมก่อน มีเอาตะไคร้ ตะไคร้อย่างเดียว
ใบมะกรูดใส่พร้อมมันยังหอม
นะไปท้องมันบอก
ใส่ใบมะกรูดพร้อมแม่น หอมห้วยรส
เดี๋ยวแต่เอาตอนนี้ไม่บอกได้เลย
ต้องมีความตัดพร้อมหมูในการ
โอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เทเลย
โชคดีนะครับอย่าลืมนะครับมีรูปเก่า
ครบ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ
มีรูปเก่าขยายเป็นรูปใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
นะครับรูปเก่ากลายเป็นรูปใหม่นะครับ มีไฟล์รูปในโทรศัพท์ก็สามารถส่งเข้ามาได้นะครับ ID Line JM8484 โทรศัพท์ 0810502190 ครับผมสวัสดีครับ สำหรับช่องป้าคำใสก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับผม